สวัสดีครับ วันนี้จะมาสาธิตวิธีการกินสปาเกตตี้ที่ถูกต้องนะครับ เรามากินกันเลย ซึ่งวิธีการกินสปาเกตตี้แบบนี้เป็นวิธีการกินสปาเกตตี้ที่ไม่ถูกต้องนะครับ การกินสปาเกตตี้ที่ถูกต้องมีทั้งหมด 2 วิธีนะครับ ก็คือแบบอิตาเลียนแล้วก็แบบอเมริกันนะครับ แบบอิตาเลียนเราจะใช้ส้อมแค่อย่างเดียวนะครับ จากนั้นเราก็เอาส้อมไปม้วนเส้นนะครับ แล้วก็กินครับ แบบอเมริกันนะครับ เราสามารถใช้ช้อนช่วยในการม้วนเส้นได้ครับ โดยการตักเส้นไว้ที่ช้อนแล้วก็ม้วนครับ จากนั้นเราก็กินครับ
ตอนนี้เราจะมาสาธิตวิธีการกินซุปค่ะ โดยช้อนที่ใช้สำหรับกินซุปนะคะ ก็จะมีลักษณะกลมๆแบบนี้ค่ะ โดยถ้าซุปที่เราตักมานะคะ ยังร้อนอยู่ค่ะ เราไม่ควรยกช้อนขึ้นมาแล้วก็เป่าแบบนี้นะคะ ให้เรานำช้อนนะคะ ค่อยๆคนซุปค่ะ หรือว่าตักซุปขึ้นมาเบาๆนะคะ เพื่อให้ความร้อนเนี่ยระเหยออกไปค่ะ ต่อมานะคะ ในการรับประทานซุป เราไม่ควรใช้ช้อนตักซุปปริมาณมากเกินไปค่ะ เพราะจะทำให้หกออกจากช้อนได้ค่ะ ให้เราเนี่ยนำช้อนตักออกจาก ตัวเองนะคะ แล้วก็ปาดที่ขอบของถ้วยค่ะ จากนั้นก็กินได้ค่ะ แบบนี้ก็จะสวยงาม
สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาแนะนำวิธีการกินซูชิที่ถูกต้องเพื่อความอร่อยนะครับ โดยการกินซูชิเนี่ยจะต้องกินจากปลาที่มีรสชาติอ่อนไปถึงรสชาติเข้มนะครับ โดยปลาที่มีรสชาติอ่อนก็จะเรียงเป็นสีขาว สีเงิน สีแดง แล้วก็ตามด้วยปลาที่มีรสชาติเข้มอย่างปลาแซลมอนหรือไข่ปลาแซลมอนนะครับ แล้วก็ตามด้วยปลาที่มีรสชาติมัน แล้วก็ตามด้วยไข่หวานซึ่งเป็นของหวานนะครับ แล้วก็ตบท้ายด้วยซูชิโรลธรรมดาต่างๆนะครับ ต่อไปก็จะเป็นซูชิอีกประเภทนึงก็คือซูชิกุ้งกั้งซูชินะครับหรือเป็นซูชิที่เป็นสาหร่ายพันรอบๆ แล้วก็โปะด้วยหน้าซูชิต่างๆนะครับ โดยซูชิประเภทนี้เนี่ยเราจะจุ่มกับโชยุโดยตรงไม่ได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวภาพจะแตกนะครับ วิธีการ จิ้มกับโชยุเนี่ยก็คือใช้ขิงดองครับ จิ้มกับโชยุแบบนี้นะครับ แล้วก็ ทาที่หน้าของเขานะครับ แค่นี้นะครับ แล้วก็รับประทานได้ ต่อไปก็จะเป็นวิธีการที่ผมจะกินก็คือผมจะกินโดย วิธีการจับเนี่ยก็คือแบบดั้งเดิมครับ ก็คือใช้ มือนะครับจับแบบนี้นะครับ แล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งก็คือแบบสมัยใหม่ก็คือใช้ตะเกียบนะครับ แต่ว่าครั้งนี้ผมจะเป็นใช้มือนะครับผม แล้วก็จับแบบนี้แล้วก็จุ่มลงไปนะครับ แล้วก็รับประทานครับผม
สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีกินซอยจุให้อร่อยกันนะครับ มาดูครับ ที่มาก่อนเลยนะครับ ซอยจุนี่เป็นอาหารที่นิยมมากนะครับ ที่ภาคอีสาน ปกติคนอีสานเวลาตั้งวงกินเครื่องดื่มมึนเมาเขาจะต้องกินตลอดอยู่แล้ว ในซอยจุนี่ก็จะมีเนื้อสดนะครับ มีสะใบายนาง มีผักเครื่องเคียงนะครับ แล้วกินคู่กับแจ่วขมนะครับ วิธีกินซอยจุนะครับ ถ้าตามอีสานแท้นะครับ จะใช้มือเท่านั้นนะครับ กินก่อนอื่นก็ล้างมือให้สะอาดด้วยนะครับ ก่อนกิน นี่ลูกจับอย่างนี้นะ จิ้มแจ่วขมนะครับ แล้วก็สวบเข้าไปแล้ว ข้าวเหนียวตามเข้าไป แซ่บอีหลีเด้อ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการกินไก่ทอดให้ถูกต้องนะครับ อย่างแรกนะครับ ไก่ทอดนะครับ เป็นอาหารที่มีความพอดีคำนะครับ ซึ่งหมายความว่าเราไม่จำเป็นต้องใช้มีดส้อมหรือว่าช้อนเลยนะครับ เราสามารถใช้มือของเราในการกินได้เลยนะครับ แต่ก่อนที่เราจะเอามือมากินไก่ทอดนะครับ เราจำเป็นต้องที่จะล้างมือให้สะอาดก่อนนะครับ นี่ผมได้ทำการล้างมือมาเรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างนี้เลยครับ เรามีไก่ทอดนะครับ วิธีการกินนะครับ เราไม่ควรที่จะกัดไปคำเดียวถือกัดเลยนะครับ แต่ว่าเราควรฉีกก็เป็นพอดีคำนะครับ แล้วเราค่อยกินชิ้นเล็กๆ แล้วค่อยเคี้ยวนะครับ แล้วเวลาเรากินหรือเวลาเราเคี้ยวเนี่ยเราไม่ควรที่จะพูดนะครับ หรือว่าทำการเคี้ยวเสียงดังนะครับหรือว่าจะเป็นการเสียมารยาทในที่สาธารณะนะครับ
So good and tasty.
แล้วก็จะมีน้ำจิ้มนะครับ ซึ่งสามารถแกะแล้วก็สามารถเทใส่ไก่แล้วก็กินได้เลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ตรงที่มือเปื้อนเนี่ยครับ เราไม่ควรที่จะดูดนิ้วหรือว่าปัดนะครับ เราควรเช็ดกระดาษทิชชู่นะครับ เช็ดมือ แล้วก็เช็ดปากให้เรียบร้อยนะครับ ขอบคุณครับ
ครับสเต็กก็มาจากโซนยุโรปนะครับโด่งดังในประเทศฝรั่งเศสนะครับ เป็นอาหารที่หรูหรา ดูดีแล้วก็ราคาแพงนิยมแพร่หลายในทั่วโลกนะครับ ครับ ก็จะเสิร์ฟพร้อมกับสลัดนะครับเครื่องเคียงก็จะเป็นเฟรนช์ฟรายหรือขนมปังกระเทียมหรือก็จะเป็นข้าวนะครับ ครับต่อไปก็จะเป็นวิธีการแนะนำการกินนะครับขั้นแรกนะครับ เราก็จะจับส้อมแบบนี้นะครับ แล้วก็มีดแบบนี้ครับผม เพื่อที่เราจะได้กินง่ายๆนะครับ ในการจับส้อมแบบนี้ ต่อไปนะครับ ก็คือการจิ้มส้อมไปที่เนื้อนะครับ จิ้มอย่างนี้ครับเพื่อที่จะล็อกเนื้อที่เราจะหั่นได้นะครับต่อไปก็จะเป็นการหั่นนะครับ ก็หั่นอย่างนี้ครับ ก็ได้นะครับก็สามารถกินได้นะครับ ครับต่อไปก็จะเป็นของอเมริกันสไตล์นะครับ อเมริกันสไตล์เขาจะหั่นเพียงแค่2-3ชิ้นนะครับแล้วเขาก็จะวางมีดไว้อย่างนี้นะครับเขาก็สลับช่องอย่างนี้ครับ ที่ได้กิน อย่างนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของโซนยุโรปนะครับ เขาก็ จะหั่นนะครับ แล้วก็วางพาดข้าวไว้อย่างนี้นะครับ ก็กินเลยครับ